พอเริ่มรู้เมื่อ2 ปีที่แล้วก็เริ่มต้นลง เริ่มต้น ซื้อซื้อขายขายนี่แหละ เสียเสียบ้างได้บ้างเสียบ้าง <laughs> พูดถึงมันก็มีความเสี่ยงอยู่ แต่ว่าถ้าเกิดแบบ ให้เสี่ยงน้อยที่สุดเลยก็คือ ก็ซื้อหุ้นที่เป็นกินปันผลนะคะ มันจะเหมือนกับเราฝากเงินเลย ซื้อหุ้นกินปันผลก็คือ ราคาหุ้นมันจะไม่ค่อยขึ้นไม่ค่อยลงมันอยู่กับที่นั่นแหละ แต่ว่าพอครบปีเราก็จะได้ปันผล บางบริษัทก็จ่าย3 เดือนครั้งหนึ่ง บางบริษัทก็จ่ายครึ่งปีครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ พอครึ่งปีมันก็จะได้ปันผล ปันผลมันเยอะกว่าดอกเบี้ยค่ะ บางบริษัทก็ร้อยละ4ร้อยละ5ร้อยละ3แล้วแต่ค่ะ ถ้าพวกร้อยละ3เนี่ยก็จะมี อาจจะได้ราคาหุ้นเติบโตด้วย แต่ถ้าพวกบริษัทที่โตเต็มที่แล้วส่วนใหญ่เขาจะจ่ายเป็นปันผลอย่างเดียวเนี่ย แล้วก็ราคาหุ้นก็จะไม่ค่อยขึ้น ไม่ค่อยขึ้น ไม่ค่อยลงไปไหน คุยละ ลงยาก เราก็ถัก FV FV ไปเรื่อยๆนะคะ ป้าก็จะโม้ไปเผื่อใครได้ไอเดีย จะได้ไปลงทุนบ้าง แบบ เหมือนกับเราซื้อหุ้นแล้วก็ ครบปีก็รอเงินปันผล เขาก็จะโอนมาเข้าบัญชีให้เราเลยค่ะ ง่ายๆเลย โอนมาเข้าบัญชีให้เราแล้วก็มีจดหมายมาแจ้งด้วยว่า คุณได้รับปันผลจากบริษัทนี้บริษัทนี้เท่าไหร่เท่าไหร่เป็นจำนวนเงินกี่บาทกี่บาทเนี่ย มีบอกรายละเอียดมาด้วย เดี๋ยวป้าเอาให้ดูก็ได้ เนี่ยค่ะ อย่างบริษัทเนี้ย บริษัท SAT ไหนไหม สมบูรณ์ แอดวานซ์ เทคโนโลยี ป้าก็ได้เงินปันผลมา 1,387 บาทเนี่ย ก็เขาจะโอนเข้าบัญชีให้ป้าเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้เป็นหนังสือมาแจ้ง หนังสือซองหนังสือปันผลมันก็จะหน้าตาเป็นแบบเนี้ย นะ เวลาได้ปันผลของป้าได้เยอะแบบไม่ใช่ได้เยอะ ไม่ใช่จำนวนเงินเยอะนะ แต่ว่าได้เยอะ ได้เยอะซอง <laughs> คือซื้อหุ้นเยอะมาก ซื้อแบบ 50-60 ตัวเลย จริงๆมันผิดนะ ผิดวิธีการหลักการเขาควรจะซื้อแค่ 4-5 ตัวถึงจะดูแลได้ทั่วถึง คือป้าไม่รู้ไง แล้วก็ ป้ากลัว มันมีความเสี่ยงนะการลงทุน ป้ากลัวป้าก็เลยกระจายกระจายกระจายตัวนั้นก็ซื้อตัวนี้ก็ซื้อใครว่าดีตัวไหนก็ซื้อไปหมด ซื้อเสร็จแล้วก็มีตัวลงบ้างขึ้นบ้าง ตัวไหนขึ้นก็ขาย ตัวไหนลงก็ถือไว้ <laughs> ก็ติดหุ้นนั่นแหละ ถ้าป้าเก่งๆมีความรู้ก็อยากจะถ่ายทอดอยู่นะทีนี้เราไม่เก่งพอจะเป็นอาจารย์ใครไง ไม่พอต้อง ก็ไปหาดูนักวิเคราะห์เอานะคะเพราะว่าป้าไม่เก่งขนาดนั้นแต่ว่าคนเราอ่ะต้องลงทุนนะ เพื่อหนี อย่างน้อยให้มันชนะเงินเฟ้อให้เงินที่เราหามาแล้วเราจะเก็บไว้เนี่ย จากแทนที่เราจะเก็บไว้เป็นเงินออมเนี่ย เราต้องทำให้มันทำยังไงก็ได้ให้มันชนะเงินเฟ้อ บางคนก็ไปลงทุนในกองทุนรวม โดยกองทุนก็คือซื้อกองทุนให้แบงก์เขาดูแลให้เราค่ะเขาจะบริหารให้เรา ครบรอบแล้วนะคะก็แทงที่โซ่ที่1 2 3 4โซ่ที่4เหมือนเดิมเลยดึงรอหอขึ้นมา ขึ้นโซ่3แล้วก็แถวต่อไปก็เป็น 2F แล้วก็ V 2F โซ่3ก็เป็น 1F 2F แล้วก็ V 2F 1V 2F 1V อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนรอบนี้ก็จะเป็นรอบที่ขยายรอบสุดท้ายแล้วนะคะ 2F 1F 2F 1 2V 1 2 ต่อไป V พอป้ามาเริ่มลงทุนนะป้าก็เลยรู้อ๋อวิธีเอาชนะเงินเฟ้อวิธีเก็บเงินให้มันได้ให้เงินทำงานด้วยมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ใจจริงอ่ะอยากจะแบบว่า เปลี่ยนคลิปสอนถักโครเชต์เนี่ย เปลี่ยนช่องนี้เป็นช่องสอนเล่นหุ้นเลยด้วยซ้ำแต่ว่าป้าน่ะไม่มีความรู้พอขนาดนั้นคนที่จะ เหมือนกับเป็นโค้ชให้ คนอื่นลงทุนได้อะมันต้องมีความรู้นะคะ ไม่ใช่แบบบอกไปมั่วๆมั่วๆเดี๋ยวเขาไป ติดหุ้นติดอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ เราไม่มีความรู้ขนาดนั้นขนาดเราฟังนักวิเคราะห์คนนั้นเก่งๆคนนี้ดีๆเราก็นั่งฟัง ใน YouTube แล้วนั่นแหละค่ะรายการเยอะมากค่ะเดี๋ยวนี้มีทุกโบกแหละ หยวนต้า อะไรนะฟิแนนเซีย เอเชียพลัส SCBS อะไรพวกเนี้ย กสิกรเนี่ยมีรายการ นักวิเคราะห์ออกมาวิเคราะห์หุ้นให้เราฟังทุกวันนะคะข่าวหุ้นก็มีข่าวหุ้นเจาะตลาดอะไรเงี้ย เราก็ฟังเก็บข้อมูลไป ก็ ถ้าซื้อหุ้นกินปันผลก็ซื้อหุ้นดีๆกินปันผลก็ พวก JETIF DIF อะไรพวกเนี้ยค่ะซื้อกินปันผลไป เก็บพอ3 เดือนก็ได้ปันผลทีนึง3 เดือนก็ได้ปันผลทีนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังไงซะมันก็ชนะ ดอกเบี้ยชนะดอกเบี้ยธนาคารอยู่แล้วอะ หรือถ้าเราจะซื้อหุ้น ที่เป็นรายบริษัท ก็ต้องซื้อบริษัทดีๆแล้วก็ ซื้อที่ต้นทุนต่ำๆอะค่ะ มันจะเป็นส่วนต่างราคาซื้อถูกขายแพง เกณฑ์หลักมันมีแค่นี้ล่ะ ต้องซื้อให้ถูกแล้วขายให้ได้ราคาถึงจะได้กำไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเวลาบริษัทราคามันถูกๆอ่ะเราจะไม่ค่อยอยากซื้อนะ มันจะเป็นเกี่ยวกับจิตวิทยาการลงทุนนะคะแต่พอตัวไหนมันกำลังขึ้นน่ะมันแบบมันอยากซื้อมันอยากได้ <laughs> แต่ก่อนป้าก็เป็น <laughs> ไม่รู้มันเป็นยังไงตัวไหนขึ้นแล้วอ่ะขึ้นไปแล้วอ่ะอยากจะไปซื้อ มันเหมือนกับมีความรู้สึกว่าอุ้ยมันจะไปต่อมันจะไปต่ออะไรอย่างเงี้ย พอซื้อเข้าไปก็ไปติดดอย อันตรายมากค่ะซื้อหุ้น ที่ขึ้นไปแล้วที่อยู่โซนสูงๆอะเนาะ ถ้าจะซื้อหุ้นต้องหนึ่งหุ้นดี สอง ราคาต่ำๆ margin of safety ส่วนเผื่อความปลอดภัยเยอะๆ ถึงจะปลอดภัย ซื้อสูงๆก็ ถ้าหุ้นราคาตกลงมาเราก็ขาดทุน ถ้าซื้อโซนต่ำๆ ถ้าหุ้นมันขึ้นไปเราก็ได้กำไรแต่ถ้าหุ้นมันลงต่อ เราซื้อต่ำแล้วมันก็อาจจะลงต่อได้อีกนิดหน่อยอะไรเงี้ย ลงต่อได้อีกไม่เยอะ ให้ขาดทุนน้อยๆแต่ถ้าได้กำไรก็ได้เยอะๆให้ ส่วนบนน่ะส่วนที่ เขาเรียก upside ถ้าส่วนบน เขาเรียก upside ถ้าส่วนล่างที่จะเป็น หุ้นราคาตกเขาเรียก downside รายละเอียดมันเยอะค่ะถ้าจะทำสอนคนอื่นเนี่ยป้าไม่เก่งขนาดนั้น ป้างูปลาปลา ซื้อขายขายไปตามใครว่าดีป้าก็ ซื้อไปขายไป อยู่ไปก็จะเริ่มรู้ว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้ถ้าเราไปซื้อราคาสูงๆที่หุ้นมันขึ้นไปแล้วเราก็จะติดดอย เขาก็จะขายใส่เราก็จะโดนไปหลายตัว <laughs> ขาดทุนไปหลายตัว แต่ว่าโดยรวมๆแล้วอะยังไงซะมันก็ได้กำไรอยู่ก็คือลงทุนดีกว่าไม่ลงทุนต่อให้ตัวไหนขาดทุนเนี่ยถือไปถือมาก็จะได้เงินปันผลถ้าเป็นหุ้นที่ดีนะคะ ถ้าเราเลือกมาดีอยู่แล้วเนี่ย เลือกว่า ตัวนี้มีปันผลนะ ระหว่างที่เราถือรอราคาเนี่ย มันมีปันผลให้เราเราก็เหมือนกับฝากเงินได้กินดอกเบี้ยแล้ว ได้ดอกเบี้ยที่พอใจแล้ว นอกนั้นก็คือถือไปเรื่อยๆ ถ้าบังเอิญเกิดโชคดีราคามันขึ้นเราก็ได้ขายได้ปันผลด้วย แล้วก็ได้ขายได้กำไรราคาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองไปศึกษาดู อยากให้ทุกคน เรียนรู้การลงทุนนะคะ ประเทศเราเป็นประเทศที่ คนรวยน้อยเนาะ รวยกระจุกจนกระจายใช่ไหม คนรวยมีอยู่กระจุกหนึ่ง แต่คนจนกระจายไปทั่ว ทั่วบ้านทั่วเมืองนั่นแหละ ป้าก็แบบไม่ถึงกับรวย แต่ก็ไม่ถึงกับจน พอมีพอกิน หาได้พอมีพอกินพอเหลือเก็บ แต่ว่าวิธีเก็บแต่ก่อนนี้ก็เหมือนกันกับพวกเรานี่แหละ ก็คือพ่อแม่สอนมาเหมือนกันเลย สอนว่าให้รู้จักเก็บออม มีก็ให้เก็บก็ฝากบัญชีออมทรัพย์ไว้ค่ะ เขาเรียกว่าอะไร ดีที่สุดมากที่สุดแล้ว ได้ผลตอบแทนมากที่สุดแล้วเนี่ย ก็คือสลากออมสิน สลากออมสิน เพราะว่า ซื้อสลากแล้วก็ได้ถูกเลขท้าย2ตัวอะไรอย่างเงี้ย เลขท้าย3ตัวเนาะ เดี๋ยวนี้2ตัวไม่มี เลขท้าย3ตัวก็จะได้100กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้แทนดอกเบี้ยว่างั้นเถอะ แล้วก็เราก็ถือไปเราก็หวังว่าเราจะถูกรางวัล 4-5 หมื่นแสนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ถือไปอยู่อย่างนั้นล่ะ ก็ไม่ถูกสักทีได้ เดือนละ200 200อยู่งั้นล่ะ <laughs> จากปีจากปีจากชาติก็บ่ถือกับเขาจักเถื่อ <laughs> พอมาเริ่มรู้ พอมาเริ่มลองลงทุนดูก็เลยถอนออกมาหมดเลย ถอนเงินสลากออมสินออกมา แล้วก็มาลองลงทุนดู เดือนละ100 200เนาะ ลงทุน ซื้อมั่วๆยังได้เลย ตอนที่พูดถึงตอนที่ โควิดระบาดใหม่ๆอะนะคะ หุ้นมันตก ดัชนีนี้ตกจาก 1,700 ลงมาเหลือ 1,100 อะ จริงๆมันลงไป900แต่แป๊บเดียว แต่ตอนนั้นป้ายังไม่ได้ซื้อหุ้นนะ ป้ายังไม่รู้จัก ยังเรียนรู้อยู่ จบเหมือนเดิมนะคะ จบเหมือนเดิมเลย โซ่ที่4 1 2 3 4 ฟังคนสอนใน YouTube นี่แหละ ดูเจ้านั้นดูเจ้านี้ไปเรื่อย พอเขาบอกว่า มีคอร์สสอนอะไรอย่างนี้ก็ลองทักเข้าไป คอร์สละเป็นหมื่นนะคะ คอร์สสอนเรียนเนี่ย คอร์สละเป็นหมื่น ป้าก็เลยไม่เอา <laughs> คอร์สละเป็นหมื่นบ่เรียนดอก ก็เรียนฟรีทาง YouTube นี่แหละ มันมีคนสอนฟรีเยอะๆค่ะ เยอะแยะไป ครบรอบแล้วนะคะ พอดึงรอหอขึ้นมาเสร็จคราวนี้ขึ้นโซ่3แล้วก็ ทำ F อีกแถวหนึ่งนะคะ คือตอนนี้ความกว้างเราได้แล้วนะ แถวที่5เป็น F เฉยๆ ถัก F อีกรอบหนึ่งนะคะ มันยังไม่ได้เต็มขนาดที่เราต้องการนะคะ ขนาดด้านบนของหมวกเนี่ย พอได้อีกรอบนึงไอ้ตรงที่เป็น V เนี่ยที่มันเบียดเบียดกันอยู่ มันจะได้ขยายออกมาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะเป็น F ธรรมดาเลยรอบนึง พอป้าเริ่มลงทุนคือ ระยะแรกที่ซื้อ ระยะแรกที่หุ้นมันลงมา ตอนนั้นอ่ะคือมันลงมาทุกตัวเลย ตอนช่วงโรคระบาดร้ายแรงมากอ่ะ ล็อกดาวน์ประเทศกันน่ะ หุ้นมันลงมาทุกตัวเลย คือซื้อตัวไหนก็ได้เงินค่ะ ซื้อตัวไหน มันพอมันลงทุกตัวไง มันก็เริ่มค่อยๆขึ้นทุกตัว ค่อยๆขึ้น แต่ว่ารอบตอนแรกๆ ตอนดัชนีอยู่1,000ป้ายังไม่ได้เริ่มลงทุน คือคนที่ไม่เคยทำอ่ะ มันจะไม่รู้ไง ไม่รู้แล้วก็ไม่กล้าเหมือนเรากินข้าวเนี่ย เราไม่เคยกินของดิบอ่ะ เนื้อวัวดิบอะไรเนี่ย เราไม่รู้ว่ามันอร่อยไง เราก็จะไม่กล้ากิน เดี๋ยวนี้ป้าก็ยังไม่กล้ากินเลย มันจะเป็นแบบนี้ล่ะ ก็คือเราไม่เคยรู้จักว่าหุ้นมันคืออะไร แล้วมันซื้อแล้วมันซื้อยังไงขายยังไง มีประโยชน์ มีโทษอะไรยังไง เราไม่รู้สักอย่างอะเราก็จะกลัวใช่ไหมล่ะ ก็จะไม่กล้า นั่นแหละ ป้าก็ไม่กล้าอยู่ตั้ง เป็นเดือนนะคะจนดัชนีจาก1,000อ่ะ มันขึ้นไป1,300กว่าๆจะขึ้นไป1,400แล้วนั่นน่ะ ป้าถึงเริ่มซื้อ ถึงเริ่มลงทุนไป เปิดพอร์ตอะไรเป็นเรื่องเป็นราว